วันนี้นะหลายๆคนไปดูถูกเขาเขามาด้วยความมุ่งมั่นนะครับแดดก็ร้อนนอนข้างถนนนะครับ เออ นอนข้างถนน มันสุขสบายที่ไหนครับ แล้วใครจะมาจ่ายเงินครับ ผมก็อยากรู้ว่าใครจะมาจ่ายเงินให้นะก็มีแต่พวกเรานี่แหละครับ นะผมไปผมยังเห็นเอ้ย มันอาจจะมีบางอย่างที่มันขาดแคลนต้องใช้เงินครับผมก็เลยให้เป็นบริจาคเป็นเงินดีกว่านะตอนแรกคิดว่าจะเอ้ยเอาอะไรมาช่วยดีวะนะเห็นแล้วคิดคิดอยู่ก็ดูก็มีเอาข้าวมีแล้วอะไรเงี้ยก็พอมีอยู่บ้างนะครับ ก็เลยไอ้งั้นผมผมช่วยเป็นตังค์ดีกว่าเผื่อจะอะไรที่มันขาดเหลือจะได้ใช้ตังค์นี้ไปไปซื้อเอาเลยดีกว่านะครับนะอันนั้นไอ้คนที่ไปดูถูกเขาเนี่ยครับวันนี้นะเขามาเพราะว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการเปิดคาสิโน แล้วคุณคิดดูจะมีใครเสียสละ นะครับนะผมว่าท่านเนี่ยน่าจะควรไปดูก่อน ไปฟังเขาก่อนไปคุยเขาก่อนอย่าเพิ่งไปตัดสินเขา เออผมวันนี้ผมไปมาเนี่ยผมก็ยังไม่รู้อะไรมากมายนะก็ถือโอกาสเข้าไปนะก็เห็นโอ้คุณมาร์คพิทบูลมาร่วมดีใจนะก็ต้อนรับอย่างอบอุ่นว่าเออดีใจที่เห็นมาผมบอกวันนี้ก็แวะมาให้กำลังใจก่อนนะเพราะยังไม่รู้เลยว่า เรื่องราวความเป็นมากำหนดการยังไงเป้าหมายยังไงนะหลังจากได้พูดคุยแล้วก็เข้าใจว่าวันนี้เขามาเพื่อที่จะ เอ่อแสดงจุดยืนก่อน แล้วก็ยังหวังว่า จะมีผู้คนที่เห็นด้วย นะครับกับการ ต่อต้าน คาสิโนในประเทศนี้จะออกมาช่วยกันเยอะๆนะครับ ก็อาจจะมีบางวันนั้นที่นัดกันตอนเช้าอย่างเช่นวันที่มีการประชุมสภาหรือว่าการประชุมคอรอมอเนี่ย ก็อาจจะมีการรายการอย่างเช่นวันนี้ นะครับมีรายการช่วงเช้าเพราะว่าจะต้องไปอ่านแถลงการแล้วก็ไปยื่นหนังสือยื่นจดหมายนะครับก็เลยมีเหตุการณ์กลางวันที่วันนี้ที่ผมไปแต่ว่าปกตินะครับก็จะไปกันประมาณสี่โมงเย็นเป็นต้นไปจนถึงสามทุ่มครับ เออนะ อ่า อันนั้นก็ พวกเราก็แวะเวียนไปให้กำลังใจไปร่วมฟังครับไปร่วมฟัง นะครับก็จะมีแกนนำพันเวียนหมุนเวียนนะครับเอาข้อมูลนะครับเอาเรื่องราวต่างๆครับมาสู่กันฟังแล้ววันนี้ผมเห็นนะว่ามีบรรดา เขาเรียกว่าองค์กรต่างๆนะครับที่มากันในวันนี้นะโดยไม่ได้นัดหมาย นะมีตัวแทนมา มาร่วมฟัง แล้วทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันว่าจะกลับมากันใหม่แล้วก็จะทยอยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็จะพยายามว่างก็จะไปนะ นะก็ว่างก็จะไป นะก็คงไปช่วงเย็นๆนะดีเหมือนกันนะเพราะว่าเลิกงานแล้วนะประมาณห้าโมงเป็นต้นไปเนี่ย ก็คงจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ได้เบียดเบียนเวลาพวกเรามากนักแล้วก็ไม่ได้ดึกอะไรมากมายประมาณสามทุ่มนะครับก็คงจะปิดเวทีแล้วก็เดินทางกลับบ้าน นะครับแล้ววันรุ่งขึ้นก็มากันใหม่แบบนี้ นะครับส่วนคนที่อยู่เขาก็มีกิจกรรมเขานะเพื่อไม่ให้บรรยากาศช่วงนั้นมันเงียบเหงา แต่ผมเชื่อนะว่าวันนี้ จุดติดครับ ผมเชื่อว่ามันติดแล้วล่ะตอนนี้ นะแล้วจริงๆนะครับ ทางนั้นนะครับ ก็บอกว่าวันนี้นะครับจริงๆแล้วยังยังไม่ใช่วันจริงนะครับเรายังไม่ได้ระดมกันจริงจังครับเพียงแต่ว่าซักซ้อมทำความเข้าใจกันก่อน นะครับแล้วรอจนถึงกำหนดนัดหมายและช่วงเวลาที่เหมาะสมนะก็จะนัดรวมตัวกันครั้งใหญ่ แต่วันนี้แค่ต้องการ นะครับตรวจเขาเรียกว่าตรวจกำลังพลกันว่ามีแนวร่วมอยู่กี่หน่วยกี่องค์กรแต่ผมยืนยันว่าวันนี้นะครับ มีม็อบ ล้อมสี่ทิศเลยนะครับ ไอ้ตรงจุดที่ผมไปนี่ก็เป็นหนึ่งทีมนะครับยังมีสมัชชาคนจนจะมีสมาพันธ์ชาวนาคือสรุปนะครับไอ้ตรงสี่แยกนี่นะครับทุกทุกทิศเลยครับล้อมทำเนียบมีบรรดาผู้ชุมนุมรอบหมดเลยวันนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาแผงมากั้น แล้วผมเห็นรู้สึกจะมีรถนะครับบริการฉีดน้ำให้เราด้วยนะจอดรอแอบอยู่นะครับนะแล้วก็วันนี้บรรดาเจ้าหน้าที่ก็ปิดกั้นถนนรอบทำเนียบเลยครับอ่าไม่ให้ใครเข้าออกนั้นผมดูแล้วว่าวันนี้มาผู้ชุมนุมนี่ล้อมทำเนียบไปหมดแล้วทุกด้านนะครับทุกด้านเฉพาะตรงจุดผมนี่ก็ไม่รู้กี่คณะแล้วแล้วจะมีคณะพวกเกษตรกรมีชาวนามีปลาหมอคางดำใช่ไหมมี อะไรอะเกษตรกรภาคอีสานอะไรเนี่ยโอ้โหมากันเต็มไปหมดเลยนะแต่ละคนก็มีมาเป้าหมายกันมาเอง ซึ่งถ้าเกิดทั้งหมดนี้ไหลมารวมกันนี่ผมว่า งานนี้รัฐบาลเหนื่อยได้ได้เห็นข่าวไว้ว่าแล้วว่าจะเตรียมเอาตู้คอนเทนเนอร์มากันพวกเราเลยไหมเอ้ยไม่แน่จริงนี่หว่าอะไรวะทำไมไม่กล้าออกมาฟังเสียงประชาชนนะทำไมจะต้องปิดกั้นพวกเรานะพวกเราคงไม่มีใครพังเข้าไปในทำเนียบหรอกก็แค่มาชุมนุมด้านหน้าเท่านั้นเอง วันนี้ผมมีโอกาสได้คุยกับ คุณหมอวรงค์นะ ซึ่งใครก็รู้ผมนี่ไม่เห็นด้วยกับแกเลยครับ ผมเคยนะผมก็บอกเลยว่าพี่ผม ประทับใจพี่ตอนอภิปรายจำนำข้าวนะ แล้วก็ยอมรับว่า เพราะการอภิปรายในวันนั้นเนี่ย ผมก็ประทับใจมากแต่พอหลังๆเนี่ยผมว่าพี่ชักเริ่มแบบหลุดอ่ะ ก็บอกกันตรงๆแบบนี้แหละว่าผมก็เลยไม่เอาด้วยนั่นเองแต่วันนี้โอเคเราไหนๆก็มาหลังไหลรวมอยู่ที่หลังเวทีเนี่ยนะ นะก็คือเรื่องอื่นผมไม่สนนะ ผมสนแค่เดียวว่าวันนี้ผมมาแสดงจุดยืนและคัดค้านคาสิโนเท่านั้น เรื่องอื่นๆผม แล้วแต่ก็เคารพในการตัดสินใจนะครับแต่เรามีเป้าหมายร่วมคือต่อต้านคาสิโนครับใช่ไหมก็มีหลายๆคนนะครับก็เคยปะทะกับผมมาแล้ว นะแต่เราบอกว่าผมไม่สนผมไม่จำไม่คิดอะไรทั้งนั้นผมสนแค่ว่าวันนี้ผมมาเพื่อจะสนับสนุนคอรปกับกองทัพธรรม แล้วก็คณะหลอมรวมประชาชนในการต่อต่อต้านคาสิโนครับ เออ แล้วก็วันนี้มีสมาคมผู้ปกครองนะครับ ที่กำลังนะครับจะนำสมาชิกเข้ามาเพราะว่ามองว่าสิ่งนี้จะทำลายอนาคตลูกหลานครับ ไอ้ใครที่บอกว่าม็อบนี้หลอมแหลมจุดไม่ติดมึงรอดูต่อไป มึงรอดูต่อไปนะครับ เออแล้วที่มีกล่าวหาก็นะว่าม็อบรับจ้างมึงถามว่ามึงจ่ายกูเท่าไหร่ให้กูออกจากบ้านได้ อ่ามึงคิดว่าจะจ้างกูไปร่วมม็อบเนี่ยมึงต้องจ่ายกูเท่าไหร่ที่มึงบอกว่ากูไปม็อบรับจ้างอ่ะมึงมีปัญญาจ้างกูหรือเปล่า ดังนั้นหลายคนก็ออกไป นะครับ อ่าผมก็บอกพี่หมอวรงค์ว่าพี่ผมขอร้องนะคือเรื่องสถาบันนะไม่ควรจะเฉี่ยวเข้าไปเลยนะถ้าพี่เข้าไปใกล้สถาบันเลยผมผมไม่เอาเลยนะ นะผมว่าเราไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยวกับสถาบัน วันนี้เราปฏิรูป เราก็ปฏิรูปประเทศเรารูปนักการเมืองปราบปรามคอร์รัปชันก่อนนะนะสถาบัน นะเราไม่ควรจะไปพาดพิงหรือยุ่งเกี่ยว เห็นไหมครับอันนี้ผมแสดงจุดยืนชัดเจนนะผมบอกถ้าเกิดนอกเหนือจากนี้ผมไม่เอาด้วย เออ ผมเป็นคนไม่กลัวแล้วผมกล้าพูด ถ้าเกิดว่าเราจะไปด้วยกันหนึ่งเอาอะไรคือเป้าหมายร่วมก่อน เออผมดูเป้าหมายร่วมก่อนถ้ามันตรงกันไปนะถ้ามีวาระแฝงซึ่งผมไม่เห็นด้วยผมค้านนะ เออแล้วถ้าเกิดว่าโอเค รัฐบาลดึงดัน ที่จะ ทำนโยบายแบบนี้ทำลายชาติแบบนี้ เราก็จะเลยไปถึงขนาดขับไล่รัฐบาล อ่าอันนี้คือก้าวที่จะไปต่อแต่ว่าวันนี้ที่เรามารวมตัวกันหนึ่งเป้าหมายแรกคือว่าคัดค้าน คาสิโนแล้วได้ข่าวว่านะวันอังคารหน้านี่จะนำเข้าคอรอมอแล้วนะ จะนำเข้าสภาแล้วนะจะพิจารณาแล้วนะไอ้ กฎหมายเปิดคาสิโนแล้วก็จะรวมไปถึง การพนันออนไลน์ด้วยหรือเปล่า เออฉะนั้นวันนี้เราไม่ควรจะรอให้มันเลยไปไกลนะเราควรจะต้องสกัดก่อน เออแล้วถ้าเกิดว่าเนี่ยผมก็อยากดูว่ารัฐบาลจะแน่จริงเนี่ยผมก็ท้านะว่ามึงอย่าถอย เพราะมันจะได้เป็นเหตุให้ผมเนี่ยออกไปร่วมชุมนุมได้ไงแต่ถ้าเกิดมึงถอยเฮียกูก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะเพราะผมไม่มีเหตุเนี่ยในเมื่อสิ่งที่ผมต้องการคัดค้านเนี่ย มันบรรลุเป้าหมายแล้วมันก็เป็นเหตุให้ผมต้องหยุดยุติฉะนั้นผมก็ขอท้ารัฐบาลว่ามึงอย่าถอยดันให้สุด นะผมจะได้ลามไปถึงการขับไล่รัฐบาลทุนนี้ให้หมดความชอบธรรมที่จะบริหารประเทศต่อไป นะวันนี้นะถ้าเกิดใครรักมาร์กนะครับ ผมอยากจะ ให้พวกเขาเห็นว่าจริงๆมาร์กก็มีมวลชนนะครับ ที่พร้อมจะเข้าร่วมวันนี้ก็มีหลายๆท่านนะครับที่มาแล้วก็มาทักผมบอกว่าฟังไลฟ์ก็เลยมานะก็เป็นเรื่องที่แปลกใจมากหลายๆคนไม่คิดว่าจะได้เจอวันนี้นะครับนะครับก็มีท่านหนึ่งก็มาจากจันทบุรีด้วยก็แวะมาหาถึงนี่เลยนะครับอยู่บางกระจะนะครับ บอกฟังผมทุกคืนเลยวันนี้มากรุงเทพก็เลยแวะมาให้กำลังใจ นะครับมีหลายคนมาจากต่างจังหวัดนะครับบางคนมาไกลๆเลยนะครับ มาเพราะอะไรฟังมาร์คพูดครับ แล้วก็มีคนทวงเข็มกลัดผมด้วยวันนี้ นะไหนของชำร่วยโอ้โหตายแล้ว รีบควักมาให้แทบไม่ทันตอนแรกไม่กล้าแจกเลยกลัวเขาจะว่าว่ามึงเอาบ้าอะไรมาเนี่ยนะแต่บางคนมีคนอยากได้เยอะก็เลยให้นะก็แค่นั้นเองนะ เออ แล้ววันนี้ก็ชี้แจงให้เลยว่าวันนี้ ผมเชื่อว่าการชุมนุมนี้มันจุดติดแล้วล่ะครับเพียงแต่ว่าจะเติมเชื้อเมื่อไหร่เท่านั้นเอง วันนี้เรามีนะครับพร้อมแล้วครับ เรามีไฟเรามีฟืนพร้อมแล้ว เพียงแค่เราจะสุมมันเมื่อไหร่เท่านั้นเองครับ วันนั้นแหละครับคือวันที่พวกเราพร้อมกันเต็มที่ นะครับผมผมเชื่อว่าเร็วๆนี้เอาแค่นี้เลยกัน นะผมเห็นแค่วันนี้อาการประวัติพรั่นพรึงครับของรัฐบาลครับแค่รู้ว่าพวกเราจะมานี่นะโอ้โหขนตำรวจมาขวาง นะครับไม่ให้เราเข้าไปตรงจุดวันนี้ เราตั้งใจว่าเราจะรวมตัวกันสิบโมงเช้า แล้วก็ประมาณนักสิบเอ็ดโมง นะครับหรือเอ้ยไม่ใช่เรารวมสิบโมงเช้า แล้วบ่ายโมง เราจะไปยื่นหนังสือที่ทำเนียบ นะก็ปรากฏว่า ถูกปิดล้อมปิดกั้น นะครับเราก็ตั้งใจว่าจะฝ่าเข้าไป แต่ก็มีแจ้งมาว่า นายกเปลี่ยนที่ประชุมไปบ้านพิษณุโลก เราก็เอางั้นเราไปบ้านพิษณุโลกก็ได้ แล้วก็กำหนดกฎเกณฑ์ว่า เอาประมาณบ่ายโมงนะครับช่วงนี้เราก็พักผ่อนกันทานอาหารอาเหินฟังดนตรีไปเรื่อย นะครับแล้วก็ ก่อนเวลานิดหน่อยก็จะมีบรรดาแกนนำขึ้นเวทีนะครับแล้วก็ตั้งแถว นะครับแล้วก็เดินทางไปที่บ้านพิษณุโลก นะครับก่อนที่จะออกเคลื่อนขบวนเราก็มีอ่านแถลงการก่อนว่าวันนี้เรามาชุมนุมกันเรื่องอะไรมีใครมาบ้าง มีใครเห็นด้วยกับเราบ้าง นะครับปรากฏว่า มีข่าวมาว่าวันนี้เลื่อนการประชุม <laughs> สรุปนะครับผมก็เลย แม่งเซ็งเลยนะอุตส่าห์มาครับอาแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้เรารู้แล้วว่า โอเคหลักนี้เป็นต้นไปทุกเย็นมีการ กิจกรรมอยู่ที่ตรงนั้นนะครับตรงบริเวณเวทีก็อยู่หน้า อนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรนะครับ ก็อยู่ตรงนั้นนะตรงคอสะพานเลยนะครับตรงหน้าอะไรนะพาณิชยการพระนครใช่ไหม ก็อยู่ตรงนั้นกันก็ถัดไปข้ามสะพานก็เป็นทำเนียบรัฐบาลแล้วนะครับ ก็นะครับ พวกเราก็อย่าลืมนะครับ มาร่วมกันนะแวะเวียนไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับวันนี้เราต้องมาให้กำลังใจ ไปดูก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูถูกพวกเขานะผมเห็นความมุ่งมั่นของพี่ผู้หญิงท่านหนึ่งแล้วผมบอกพี่พี่พูดให้ผมอายเลยเนี่ย พี่ก็พูดจนผมอายอะว่าพี่เดินทางมาจากเชียงใหม่ นะครับก็มีอาชีพก็เป็นเกษตรกร นะครับแต่พอวันนึงเนี่ยก็ได้รับแจ้งข่าวว่า ทางกองทัพธรรมเนี่ยจะมาชุมนุมต่อต้าน การมีคาสิโนในประเทศนี้พี่ก็เลยเดินทางมาร่วมชุมนุมด้วย นะครับก็เตรียมเสบียงอาหารมามากินมาอยู่มาพักที่นี่เลย คิดดูดิครับแล้วเราตลอดเวลาที่มีการชุมนุมพี่เขาสู้แดดร้อนมากเลยนะ แกเห็นผมก็ยังสงสารเลยนะเอาร่มมาให้ผมบอกผมไม่เคยอยู่กลางแดดนานขนาดนี้มาก่อนผมจะเป็นลมแล้ว พี่เขาก็ ควักยาดมมาให้แล้วก็มีพี่ท่านหนึ่งก็เอาร่มมาให้ก็ช่วยนะผมอยู่กลางแดดได้นะครับก็ สนุกสนานมากพี่เขาบอกเขาเขาเคยชินแล้วกับการอยู่กลางแดดนะครับก็เข้าใจว่าผมอาจจะไม่ค่อยชินกับแดดเท่าไหร่ก็ปวดหัวเลยแล้วกันโอ้โหแดดเผากระบาลนะครับ อ่านั้นก็ ลองดูนะครับ คือมึงไม่ช่วยก็อย่าเสือกเห่าได้ไหมกูกูรำคาญเนี่ยนะครับวันนี้กูไป ต่อต้าน คาสิโนซึ่งเป็นสิทธิของประชาชนนะครับ นะคุณไม่มีสิทธิ์มาค้านผมนะ ถ้าคุณจะไปทำม็อบเชียร์รัฐบาลก็เห็นดีด้วยที่สนับสนุนให้มีบ่อนกันก็ไปทำไปครับ แต่ไม่ใช่พวกมากวนตีนกู คนละเรื่องคนละประเด็นกัน วันนี้ผมก็คือประชาชนคนหนึ่งที่มีสิทธิ์ที่จะแสดงความเห็น นะเพราะว่าเฮ้ย พวกมึงได้เป็นรัฐบาลไม่ได้หมายความว่ามึงเป็นเจ้าของประเทศนะ มึงต้องฟังเสียงประชาชนด้วย ไม่ใช่ว่ากูเป็นรัฐบาลแล้วกูจะทำอะไรก็ได้กูไม่สนใจเสียงทัดทานจากประชาชนมันไม่เกี่ยวกันเลยมึงอย่าเลอะเทอะ มึงเห็นด้วยมึงก็ไปทำม็อบเชียร์รัฐบาลดิแต่ไม่ใช่มาด้อยค่าพวกกู กูไม่ได้ม็อบรับจ้างกันแล้วกันไอ้เหี้ยมึงใครจะมีปัญญาจ้างกู เออแล้วมึงคิดว่าสนุกเหรอออกไปเนี่ย เออ แล้วมันร้อนก็ร้อนนะมึงเหนื่อยก็เหนื่อยนะหาที่จอดรถก็ยากนะ แล้วออกไปนี่กูก็ต้องเหมารถตรงรถตู้เตรียมทีมคนทีมงานดูแลรักษาความปลอดภัยไปเหมือนกันนะกูก็เสียวกูเหมือนกันนี่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครอ่ะใช่ป่ะมึงคิดว่ามันสนุกเหรอเออถ้าแบบไม่เพราะว่ามันเป็นปัญหาที่มันเป็นระดับชาติอย่างนี้เนี่ยมึงคิดว่ากูจะออกไปเดินเล่นอย่างนั้นได้ไงฮะ โจทย์กูก็เยอะนะมึง เออ มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะเรื่องนี้มันเป็นเดิมพันอนาคตชาติ เออมึงจะเชียร์ก็เชียร์ไปแต่มึงไม่มีสิทธิ์มาว่าอะไรกู กูไม่ได้ไปเบียดเบียนอะไรมึงเลยกูแค่ไปแสดงจุดยืนว่ากูไม่เอาคาสิโนอะไร แล้วกูก็พร้อมที่จะขับไล่รัฐบาลชุดนี้ เออ มึงมันเดือดร้อนอะไรกูไม่เข้าใจมึงเดือดร้อนอะไร นะกูไม่ได้ไปปิดถนนนี่ กูชุมนุมอยู่บนฟุตบาท โอ้ใช่ไหม พวกมึงมันก็เลยหมาไงแดกอาหารเม็ดไง เชื่อมชิบหายเลยนะบ้านเมืองก็ชิบหายอยู่แล้วยังไม่รู้ตัวกันเอง วันนี้ที่พี่ๆเขามาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ต้องการอะไรหรอกเขาอยากเห็นประเทศนี้เจริญรุ่งเรืองสักทีจริงๆพวกวิถีชีวิตเขาก็เป็นเกษตรกรก็สามารถนะมีรายได้นะปลูกผักกินเอง ก็ประหยัดมัธยัสถ์ก็อยู่ได้อย่างสบายแต่เพราะว่าประเทศชาติมีภัยพวกเขาจึงต้องออกมา เออถ้าเขาไม่เหลืออดเขาจะออกมาแล้ว เขาก็รักชาติไม่แพ้พวกมึงหรอกครับแต่กูว่าพวกมึงไม่ได้รักชาติหรอกพวกมึงรักผลประโยชน์ของชาติ มึงก็เลยมองว่าไอ้รัฐบาลแจกเงินเนี่ยเป็นรัฐบาลที่ดีแต่กูมองว่ารัฐบาลนี้ไม่เหมาะสมที่จะบริหารประเทศต่อดังนั้นที่มึงชอบรัฐบาลเพราะรัฐบาลที่แจกเงินไง มึงเลยไม่พอใจที่กูจะไปขับไล่รัฐบาลชุดนี้ เออ วันนี้ผมไปผมชัดเจน ครับถึงแม้ว่าผมจะมีเวลานะก็มี ท่านหนึ่งนะพี่ท่านหนึ่งมาว่า คุณมาร์ค สะดวกจะขึ้นเวทีสักห้าทีไหม ผมก็เอาได้ครับนะครับก็ได้ได้ได้นะครับ แต่ระหว่างอยู่หลังเวทีนะครับรอก็คุยกันมันอยู่หลังเวทีจนลืมเวลาเวลานะครับจนหลายคนก็ขึ้นไปจนหมดแล้วนะผมก็ยังไม่ได้ขึ้นทันทีนะเพราะเขาคงเห็นผมกำลังคุยติดลมอยู่ ท้ายสุดก็เอาพร้อมยังครับก็ให้ผมขึ้นพอผมขึ้นปุ๊บนะแหมเครื่องติดเลยครับกองเชียร์เยอะ พูดยาวไปหน่อยนะนะจนมีสมาชิกส่งสัญญาณว่า ห้านาทีห้านาทีก็เลยต้องรีบจบนะครับไม่งั้นแล้วมึงไงปกติผมเคยไลฟ์สดอยู่ที่บ้านอีกสองชั่วโมงสบายๆฉะนั้นห้านาทีสำหรับผมมันจิ๊บจอยมากนะครับอ่าอ่าก็เลย โอเคนะครับเขาส่งสัญญาณมาแล้วนะครับก็มีคนที่จะขึ้นต่ออีกอะไรก็เลยลงให้นะงั้นแล้วมึงให้มันยาวแน่นะครับหลายคนมาลงมาโอ้โห ไม่คิดว่าจะพูดดีขนาดนี้นะเนี่ยรู้งี้ ให้พูดยาวๆเลยนะ บอกไม่เป็นไรครับวันหลังก็ได้เปลี่ยนเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาได้ครับ เออนะ ก็แล้วผมก็รู้สึกดีใจมากครับที่หลายคนโอ้เข้ามาจับไม้จับมือแล้วบอกดีใจที่ผมมาร่วม โอ้ตอนแรกไม่คิดจะมาร่วม แต่เมื่อมาวันนี้ ก็เกิดความละอายแก่ใจถ้าจะปล่อยให้พวกท่านสู้อย่างตามลำพังแต่ผมอาจจะไม่ได้ไปทุกวันนะโอ้ผมก็มีภารกิจยิ่งช่วงนี้ต้องเดินทางด้วยนะ ต้องต้องเดินทางด้วย ก็เลยว่าเอาเป็นว่านะครับวันนี้ผมรับทราบแล้วแล้วผมรู้กำหนดการคร่าวๆแล้ว นะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับวันที่มีเหตุการณ์สำคัญนะครับ ผมไปแน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงวันวันนี้ผมอาจจะไม่บอกล่วงหน้าเพื่ออะไรเพื่อความปลอดภัยนะครับผมอาจจะไม่บอกว่าผมจะไปวันไหนบ้างนะครับอาจจะไปหรือไม่ไปอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ไม่อยากให้เขารู้กำหนดการล่วงหน้าแต่ถ้าเป็นวันที่สำคัญเนี่ยนะครับอันนี้แน่นอนครับผมก็ต้องประกาศรู้วันนี้ผมไปแน่นอนเพราะวันที่มันมีความสำคัญเป็นการรวมตัวของบรรดาแกนนำนะที่มาแสดงพลังอันนี้วันนี้ไม่กลัวละนะแต่ว่าไปทุกวันเนี่ยนะครับ มันก็เป็นการเปิดเผยตัวตนมากไปหน่อยซึ่งขี้เกียจระมัดระวัง เพราะว่าอะไรครับผมค่อนข้างมีมวลชน มีคนติดตามเยอะ ดังนั้นเขาก็ต้องพยายามสกัดคนเหล่านี้ เพื่อไม่ให้ไปร่วมชุมนุมไง อ่าฉะนั้นต้องเข้าใจผมนะว่าบางครั้งเนี่ยผมอาจจะไม่ได้บอกหรือว่าจะไปวันไหนไม่ไปวันไหนเนี่ยนะก็เพื่อนะครับเพื่อ เพื่อก็เป็นการปลอดภัยไว้ก่อน นะครับไม่ได้กลัวหรอกครับแต่ว่าก็เข้าใจว่ามีหลายคนก็เป็นห่วง นะครับมีพี่ๆน้องๆหลายคนก็เป็นห่วง ก็บอกว่าเอามาที่สะดวกแล้วกันแต่ว่าวันสำคัญสำคัญนี่เราจะแจ้งล่วงหน้าหลังจากนั้นเราก็ประชาสัมพันธ์ให้กับบรรดาแฟนคลับของเรามารวมตัวกันนะครับนะ